สิบเหตุผลดีๆ ที่ฝรั่งอยากเกษียณในต่างประเทศ ครับเอ่อตอนที่อ๊อฟเพิ่งได้ยินเรื่องนี้ใหม่ๆ ว่ามีฝรั่งอยากจะมาเกษียณในไทยหมายถึงว่าหลายปีมากแล้วนะเราก็ตกใจงงแบบว่าอะไรที่เรานี่อยากจะไปครับถ้าเกิดใครติดตาม gonoguide มาตั้งแต่แรกๆ ก็คือจะเป็นคนที่ชอบไปต่างประเทศอ่าแล้ว ก็งงว่าอยากอยากมาอยู่ไทยทำไม ร้อนก็ร้อนนู่นนั่นนี่สารพัด อ่าก็แต่ว่ามีเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์ก็ ครับมาถามเยอะเลยอยากพา เอ่อครอบครัวมาอยู่ไทย อยากจะให้แฟนมาอยู่ไทยนู่นนั่นนี่อ๊อฟก็อืมครับก็สู้แรงไม่ได้ว่าเออ นะก็ชักจะสงสัยด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เลยเป็นต้นเหตุว่าทำไมอ๊อฟอยากมาพูดเรื่องพวกนี้ เพราะว่าคุณก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเอ่อต่อให้คุณทำยังไงคุณก็ไม่มีทางได้แบบเขาอะไรอย่างเงี้ยนะเออไม่เป็นไรก็คือชีวิตของเราก็ดีมีดีไปคนละอย่างเออแล้วก็ความอยากรู้ก็ไม่มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษนะครับเออก็เอามาจาก international living dot com เป็นหัวข้อย่อยในอันนี้นะ มีหลายหัวข้อมาก ten good reason to retire overseas จริงๆเขาก็บอกมาสั้นๆนะนะ แต่ก็เอามา แบบขยายความเอาเองละกันครับก็ มันอยู่เราอยู่กันคนละที่นะ เราก็อาจจะไม่มีทางไปเข้าใจเขาได้หรอก เพราะว่าเขาก็คืออยู่ส่วนใหญ่นะ ที่อยากมา retire เกษียณก็คืออยู่ประเทศพัฒนาแล้ว แล้วของไทยก็อ่าไม่ได้บอกว่าไม่ดีของไทยก็ดี แต่ว่าเป็นสไตล์ของประเทศกำลังพัฒนา ครับ ก็มาดูเหตุผลกันสิบข้อ ก็คือแน่นอนเอ่อส่วนมากก็มาจากนี่เลย อเมริกา ยุโรป ออสเตรเลีย อะไรอย่างนี้เอ่อ ก็คือ อารมณ์เหมือนกับสมมุติเฉยๆนะ สมมติสมมติเออเราอยู่ไทยอย่างนี้ แล้วอยู่ดีๆ ก็บอกว่าอยากจะไปเกษียณใน ไหนเดีย ในในลาวอะไรอย่างเงี้ยนะเออซึ่งซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าเราไม่ดีนะ แต่หมายถึงว่าระดับการพัฒนาก็จะต่างกันอยู่ใช่ไหมเออแต่ว่าสมมุตินะเกิดเราเกิดมีคอนโดดีๆ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะไม่เคยศึกษา อาจจะมีแล้วก็ได้เออคอนโดดีๆ การเดินทางโอเค อ่าอะไรต่างๆที่มัน รู้สึกว่าเออมันก็ถูกนะ แล้วว่ามันก็คุณภาพก็ใช้ได้อะไรเงี้ยอารมณ์คล้ายๆงั้นหรือเปล่าเออครับก็เกินไปเยอะก็คือข้อแรก เขาต้องการคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น happier healthier less stress ก็ มีความสุขมากขึ้น มีสุขภาพดีขึ้น เครียดน้อยลง โอ้นี่แสดงว่าประเทศพัฒนาแล้วนี่คือ คือมีพวกนี้หมดเลยเหรอคือแย่หมดเลยหรือยังไงเออครับไม่เขาเรียกแล้วแต่มุมมองแต่ละคนนะว่านะเออบางคนก็บอกว่าประเทศพัฒนาแล้วคือไม่อยากกลับอ่ะอยู่ถ้าได้ไปอยู่ไม่อยากกลับเออแต่บางคนบอกว่าอยากจะมาอยู่ไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถ้าเป็นประเทศพัฒนาแล้ว เดี๋ยวก่อน เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะความกดอ๋ออ๋อประเทศพัฒนาแล้วเออเออความกดดันคือค่าครองชีพสูง เอ่อความกดดันทางสังคมและการเงินสูงแม้เกษียณแล้วก็ยังกังวลเรื่องค่ารักษาพยาบาลค่าบ้าน โหแลกกับการพัฒนา <laughs> เออ ครับเมื่อก่อนนี้เหมือนคน innocent เออแต่ก็ยังคิดเหมือนเดิมนะว่ายังไงตัวเองก็อยากจะไป อ่าอยู่หลากหลายอะนะอืมไม่ได้ไม่ได้ปักใจครับนี่คือส่วนตัวเอ่อ ถ้าเกิดประเทศกำลังพัฒนา หลายประเทศมีจังหวะชีวิตแบบ slow life ทำให้ความเครียดเรื่องงานการแข่งขันและค่าใช้จ่ายลดลง ประเทศพัฒนาแล้วค่าแรงสูงก็จริง ก็ทำให้ค่าใช้จ่ายสูงตามไปด้วยเอ่อทุกคนก็อยากจะได้เงินเดือนเยอะกันหมดแล้วแล้วใครจะเป็นคน ใครจะเป็นคนอะไรนะจ่ายถูกๆได้ล่ะ <laughs> เออเรามีเงินเดือนเยอะก็หมายความว่าคนอื่นก็ต้องจ่ายให้เราเยอะถูกไหม เอ่อถ้าเป็นประเทศกำลังพัฒนาก็ สามารถจ้างคนมาช่วยดูแลบ้านทำความสะอาดทำสวนในราคาถูกมากแต่ไม่มีเวลาพักผ่อนทำกิจกรรมที่ชอบมากยิ่งขึ้นครับในที่นี้ต้องหมายเหตุก่อนว่า มาในฐานะอะไรถ้ามาในฐานะแบบอย่างเช่นแรงงานต่างด้าวอะไรเงี้ยเขามาแบบไม่มีเงินใช่ไหมเขาก็เป็นเขาก็ต้องดิ้นรนเหมือนเวลาคนไทยไปเป็นผีน้อยเกาหลีเงี้ยแต่คนเกษียณก็หมายความว่าเขา ทำงานจนกระทั่งเกษียณแล้วไงก็มีเงินเกษียณแล้วไงก็มาแบบมีเงินใช่ป่ะก็จะเป็นอีกตรงกันข้ามกันเลยอ่ะเนี่ยแหละที่งงสมัยก่อน มันอยากจะมาอยู่นี่ทำไมอ๋อก็มาแบบคนมีเงิน ครับข้อสองจะครบสิบไหมเพื่ออากาศที่สมบูรณ์แบบ ประเทศพัฒนาแล้วค่าใช้จ่ายพลังงานสูง ข้อจำกัดตามฤดูกาลก็คือร้อนอยู่แค่ไม่กี่เดือนอ่าเสร็จแล้วก็หนาวหนาวหนาวส่วนประเทศ กำลังพัฒนามักจะเป็นประเทศอบอุ่น <laughs> ได้เปรียบเขาแท้ๆนะเออไม่ต้องหนาวแบบเขานะแต่การเป็นประเทศกำลังพัฒนา งงไหมประเทศหนาวเป็นประเทศพัฒนาแล้วเอ่อค่าใช้จ่ายด้านพลังงานต่ำไม่ต้องกังวลเรื่องค่าทำความร้อนราคาสูงในฤดูหนาวใช้เวลากลางแจ้งวงเล็บร้อนตับแตกได้เกือบทั้งปี เอ่อข้อสามหลีกหนีความจำเจและสร้างตัวตนใหม่ครับประเทศพัฒนาแล้วแรงกดดันทางสังคมมีกรอบความคิดตายตัวเกี่ยวกับคนเกษียณและสิ่งที่ควรทำโอ้มีเรื่องพวกนี้ด้วยคือมีแรงกดดันทางสังคมทำงานเพื่อเงินผู้เกษียณส่วนหนึ่งก็ยังคงต้องทำงานเสริม เนื่องจากค่าครองชีพและค่ารักษาพยาบาลที่สูงลิ่วแต่เกิดประเทศกำลังพัฒนาอ่าก็ย้ายไปอยู่ในที่ใหม่ช่วยตัดขาดจากภาพลักษณ์เดิมๆอ๋อ ก็คือไม่ต้องมารับรู้อะไรเหมือนสังคมเก่า ครับเอ่อแล้วก็ข้อสี่เพื่อมีเวลามากขึ้นสำหรับครอบครัวและงานอดิเรก ครับก็ ว่างมากขึ้นยังไงก็เกษียณแล้ว <laughs> ครับถ้ายังทำงานอยู่แล้วจะมาอยู่ประเทศกำลังพัฒนา มันจะมีข้อจำกัดไหมว่านะไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะแต่ถ้าเกษียณนะกลายเป็นว่าแทบจะทุกคนที่มีเงินเกษียณน่ะมาทำได้ เอ่อแต่ยังเป็นคนน่ะฝรั่งยังทำงานอยู่เนี่ยก็บอกว่าจะมาอยู่ในไทยก็ทำได้หรอกแต่ว่า หารายได้อ่ะถ้าบอกว่ามาหาเงินจากคนไทยนะต้องมีใบอนุญาตทำงานนะก็จะยากหน่อยนะเออแต่ก็บอกว่าเออ remote work มีรายได้จากประเทศตัวเองแต่ว่าตัวเอาตัวมาอยู่ในไทยเอออันนี้โอเคแต่ว่ามันก็แค่บางคนไงไม่งั้นเขาก็แห่กันมาทั้งประเทศแล้วแหละใช่ป่ะ ครับแล้วก็ข้อห้า สามารถใช้ชีวิตหรูหรา มากขึ้นในราคาที่ถูกลงนี่แหละเป็นจุดแข็งที่สำคัญที่สุดโอ้โห ประเทศพัฒนาแล้วค่าครองชีพสูงลิ่วเงินบำนาญก็อาจจะยังไม่เพียงพอกับการใช้ชีวิตอย่างสบายต้องจำกัดการใช้จ่ายอย่างมากโอ้โห อืมสิ่งที่ต้องแลก เงินจำนวนเดียวกันอาจจะได้แค่จ่ายบิลค่าพื้นฐานหรือซื้อของชำเท่านั้นโอ้ ครับก็คือเรานี่คือลอยเลยครับถ้าเป็นประเทศเอ่อ ถูกๆแล้วกัน ค่าครองชีพโดยรวมโดยรวมต่ำค่าอาหารค่าขนส่งค่าบริการค่าที่อยู่อาศัยต่ำกว่ามากทำให้เงินบำนาญก้อนเดียวกันกลายเป็นมีกำลังซื้อสูงคือกลายเป็นรวยเลย ซื้อความหรูหราได้ เอ่อจ้างคนขับรถเอ่อบางคนถึงขั้นซื้อบ้านพักตากอากาศได้มีบ้านหลายหลังอ่ะเออ <laughs> เออมีเที่ยวเที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างประเทศตัวเองกับประเทศกำลังพัฒนานี่ไง หรือทานอาหารนอกบ้านได้บ่อยมากคือจริงๆคือแทบทุกวันเลยด้วยซ้ำก็ยังได้ในขณะที่พัฒนาแล้วก็นานๆกินทีเพราะมันแพงครับข้อหก เพื่อเริ่มต้นธุรกิจที่ภาษีต่ำอืมอันนี้ขอข้ามนะไม่ไม่เกี่ยวกับหัวข้อเรา เอ่อคนคิดอยากจะมาทำธุรกิจไงเอ่อข้อเจ็ดแสวงหาโอกาส ลงทำกำไร เอ่อ อ๋อหมายถึงว่าคนที่ยังทำงานอยู่อีกเหมือนกันอันนี้ข้าม ครับก็เข้าใจแหละบาง บางคนถึงขั้นมาสร้างเนื้อสร้างตัวในไทยได้เลยนะใช่ไหมพวกเนี่ยหัวจุดจุดหัวใจไทยหลายคนเนี่ยเห็นไหมแค่มา ไม่ใช่แค่หรอกแต่แค่หมายเหมือนว่าเขาก็อ้อนหน่อยอะไรเงี้ยเออรักประเทศไทยอย่างงู้นอย่างเงี้ยเขาก็ดังไง เออเนี่ยง่ายจะตาย คือง่ายง่ายหมายถึงว่าฝรั่งมาทำแล้วง่าย <laughs> ครับ เออแล้วก็ข้อแปด อ๋ออันนี้ยังรวมถึงหลายคนที่แบบรู้ไหมว่าอย่างเว็บอย่างเว็บจองโรงแรมดังๆอโก อะไรอโกอะไรพวกเนี้ยนะเออที่ที่เรารู้จักกันดีเนี่ยเขาก็มาเริ่มต้นในไทยเหมือนกันนะเออจนกระทั่งเป็นบริษัทใหญ่โต ครับก็ข้อแปด วางแผนทางการเงินที่ได้เปรียบการประหยัดภาษียังไงอะประเทศพัฒนาแล้วโดยเฉพาะสหรัฐระบบภาษีซับซ้อนชาวอเมริกันยังต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษีและอาจต้องเสียภาษีเงินได้ให้รัฐบาลสหรัฐแม้ไม่ได้อยู่ในประเทศแล้วก็ตาม อืมเอาแล้วมาอยู่ต่างประเทศไม่ต้องเสียหรือไง เอ่อ ประเทศที่ ถ้ามาอยู่ในประเทศที่ไม่ได้เก็บภาษีรายได้ทั่วโลก สิทธิประโยชน์ทางภาษีเอ่อหลายประเทศไม่ได้เก็บภาษีจากรายได้จากต่างประเทศเช่นเงินบำนาญจากบ้านเกิดทำให้เงินบำนาญสุทธิเหลือใช้มากขึ้นอืม ยังไงอะถ้ายังอยู่ในประเทศตัวเองจะเสียภาษีมากกว่านี้เหรอ คือเอาว่ายังไงก็ต้องเสีย ให้ประเทศบ้านเกิดแต่ว่าจะเสียเท่าเดิมหรือเสียมากขึ้นตอนที่เอาตัวมาอยู่ในต่างประเทศแล้วเท่านั้นเอง ข้อเก้าเพื่อการผจญภัยตอนแก่อย่างนี้เหรอเอ่อเป็นประสบการณ์ทางวัฒนธรรมที่ประเทศพัฒนาแล้วไม่สามารถให้ได้ยังไงอย่าบอกนะว่านั่งรถไฟโบราณคันนั้น เอ่อการเรียนรู้ภาษาวัฒนธรรมและการใช้ชีวิตใหม่อ๋อคือเปลี่ยน คือมันไม่มีอะไรที่เหมือนเขาเลยอ่ะใช่ไหมเออแค่ของกินก็ไม่เหมือนละ ฉะนั้นคือเอาตัวมาอยู่กับสิ่งที่แตกต่างจากเดิมอย่างสุดขั้วก็ถือว่าเป็นการผจญภัยแล้วอืมทำให้สมองตื่นตัวชีวิตมีความหมายมากขึ้นเป็นการต่อสู้กับความเบื่อหน่ายในวัยเกษียณอ๋อเคยเห็นในหนังนะเอ่อคนเกษียณอเมริกันบางคน นะก็เกษียณปุ๊บทำอะไรอ่ะ ก็นอนบนโซฟาก็ดูทีวีแล้วก็กินไปเรื่อยๆแล้วก็อ้วนอะไรอย่างเงี้ยก็คือความเบื่อเบื่อหน่ายหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ ครับการได้สำรวจประเทศในภูมิภาคใกล้เคียงในราคาที่ถูกกว่ามากเช่นถ้าเกษียณที่ไทยก็เดินทางไปเวียดนามกัมพูชามาเลเซียได้ง่ายและถูกอ๋อก็ใช้ไทยเป็นฐานไงเสร็จแล้วก็ไปสำรวจประเทศข้างเคียงซึ่งบังเอิญว่ามีหลายประเทศด้วยเออก็ดีถ้าชอบเที่ยว ครับแล้วก็ข้อสิบอันนี้ไม่ซ้ำกับข้อหนึ่งเหรอเพื่อเข้าถึงบริการสุขภาพที่ดีและราคาถูกก็เป็นความได้เปรียบอีกข้อ ในในข้อความได้เปรียบข้อแรกคืออะไรนะ ความได้เปรียบข้อแรกก็คือ ใช้ชีวิตหรูหราขึ้นในราคาที่ถูกลงอ่าไอ้ไอ้นี้เรื่องสุขภาพ ก็คือถ้าเป็นประเทศพัฒนาแล้ว ค่ารักษาพยาบาลสูงมากนี่คือความกังวลอันดับต้นๆของคนเกษียณในประเทศพัฒนาแล้วโดยเฉพาะสหรัฐที่มีค่าใช้จ่ายสูงและระบบประกันซับซ้อนเอ้าแล้วอย่าง คนที่มาจากสแกนดิเนเวียล่ะที่เขา เก็บภาษีไปตั้งเยอะตั้งแยะแล้วเขาก็เหมือนจะเชิงว่ารักษาฟรีหรือว่ารักษาโดยที่จ่ายเพิ่มเติมแค่นิดเดียวอ่ะอย่างนั้นไม่ดีกว่าเหรอ อันนี้คือไม่รู้ไงครับก็ใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยที่คอมเมนต์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นประเทศกำลังพัฒนาเช่นไทยเม็กซิโกคอสตาริกาเออให้รู้ไม่ได้มีแต่ไทย <laughs> มีทั่วโลกเพียงแต่ว่าเขาจะเลือกไปไหนท่านเอง อ่าแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่ามีแฟนหรือคู่สมรสชาวไทยก็ต้องมาอยู่ไทยอยู่แล้ว ก็คือถ้าเป็นที่บอกนี้ก็คือการ ดูแลส่วนตัวหรือประกันเอกชน ราคาไม่แพง ก็แน่นอนค่าครองชีพถูกกว่าก็ต้องประกันก็ต้องถูกกว่า แม้ไม่ได้เข้าถึงระบบสาธารณสุขของรัฐอ่าส่วนใหญ่ไปรักษาเอกชนนะเอ่อที่บอกว่าดีๆคือเอกชนโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำมีค่าใช้จ่ายถูกกว่าถ้าเทียบกับต่างประเทศแม้แล้วก็มักจะไม่ต้องรอ ครับของต่างประเทศอาจจะต้องนัดหมายก่อนรอนานหรือเปล่า ถ้าจะทำฟัน หรือทำเสริมสวย <laughs> ก็ราคาประหยัดกว่าทำฟันผ่าตัดเล็กหรือรักษาความงามมีราคาถูกมาก ทำให้เกิดการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ medical tourism เอออันนี้ไทยได้ไปเต็ม ครับสรุปแล้วการเกษียณในประเทศที่ค่าครองชีพต่ำกว่าเป็นการ ใช้ความได้เปรียบของค่าเงินที่มากกว่า <laughs> เออ ทำให้ผู้เกษียณสามารถ ใช้ชีวิตที่หรูหราขึ้นสบายและผ่อนคลายมากกว่าการอยู่บ้านเกิดที่ค่าใช้จ่ายทุกอย่างสูงลิ่ว เอาก็นึกถึงอารมณ์แบบนี้คือต่อให้อยู่ประเทศพัฒนาแล้วแล้วตอนเราไปเที่ยวเราก็รู้สึกว่าโอ้โหดีจังเลยอยากให้ มีแบบนี้ที่ไทยบ้างแต่ว่าอยู่มาตั้งนานแล้วไง อยู่ที่ไหนนานๆก็เกิดความเบื่อแล้วเขาก็ไม่ได้มองว่าอันนั้นคือดีใช่ไหมต่อให้อยู่โอ้โหเราไปคือ หลายคนก็บอกว่ายุโรปคุณภาพชีวิตดีแต่แต่เขาอยู่มานานแล้วเขารู้สึกชาชินแล้วไงเออฉะนั้นเขาก็เลยไม่ได้มองว่าดีแล้วมองว่าเบื่อด้วยซ้ำถ้าอยู่นานเกินก็เลยกลายเป็นว่าเออ ถ้ามาอยู่ที่นี่ต่อให้คุณภาพชีวิตดีไม่เท่าแต่หลายเรื่อง ถูกกว่าแล้วก็ในบ้านเกิดตัวเองก็ทำไม่ได้ครับก็เลยมาเล่าให้ฟังกันนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่มีประสบการณ์จริงนะครับ <laughs> เออมีแฟนมีคู่สมรสอยู่ต่างประเทศนะครับแล้วก็เขาว่ายังไงเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าก็คอมเมนต์กันได้นะครับครับถ้าเกิดติดตาม gonoguide ดูที่ gonoguide ดอท คอม นะครับดูที่ลิงก์ใต้วิดีโอวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ